สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับเมื่อก่อนหน้านี้แอ้มชลธิชานั้นได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดแกรมมี่โกลด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นครับก็มีศิลปินรุ่นพี่หลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์สนั่นร่วมยินดีกับแอ้มชลธิชากันเป็นจำนวนมากนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสุดๆนะครับสำหรับแอ้มชลธิชาศิลปินแชมป์ดวลเพลงชิงทุน 21 สมัยเจ้าของซิงเกิลคำสัญญาที่ชานุมานซึ่งล่าสุดนะครับได้เซ็นสัญญาค่ายแกรมมี่โกลด์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผ่านการผลักดันของครูสลาคุณวุฒิครูเพลงดีกรีศิลปินแห่งชาติและเธอได้โพสต์ความรู้สึกซึ่งแอ้มนะครับได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณพลังความรักความเมตตาจากคนดีๆรอบตัวหนูทุกคนที่เป็นแรงผลักดันให้หนูสู้และประตูสู่บ้านหลังใหญ่จะไม่เปิดรับหนูเลยถ้าไม่มีครูผู้สร้างครูสลาคุณวุฒิผู้พาหนูมาสู่ชายคาบ้านหลังใหญ่แกรมมี่โกลด์และในช่วงท้ายข้อความของเธอนะครับได้ทิ้งท้ายไว้ว่าหนูจะร้องเพลงที่หนูรักให้ดีที่สุดส่งความสุขให้ทุกคนด้วยเสียงเพลงเอ็นดูและอุ้มชูหนูด้วยนะคะขอเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องกับทุกคนหนูจะเดินอย่างมั่นคงและดูแลความฝันนี้ให้ดีที่สุดค่ะกราบขอบคุณทุกความรักด้วยหัวใจแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ครับจนหลายๆศิลปินเข้ามาคอมเมนต์รวมถึงเบลนิพาดาขันเงินที่คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยนะคะน้องสาวขอให้ปังๆทุกผลงานนะคะสู้ๆกับทุกเรื่องค่ะจนแฟนๆคอมเมนต์เชียร์ให้ร่วมงานกันที่ผ่านมาเพลงคำสัญญาที่ชานุมานที่ครูสลาแต่งให้กับแอ้มนั้นนะครับก็ไต่ขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ตลูกทุ่งจุกและมียอดวิวผ่านหลักล้านอย่างรวดเร็วด้วยครับโดยแฟนๆต้องมาติดตามว่าหลังจากนี้เนี่ยแอ้มจะมีผลงานอะไรออกมาให้ได้ติดตามกันบ้างนะครับหลังจากปล่อยให้แฟนๆฟังเพลงและรับชมมิวสิกวิดีโอกันแบบอิ่มเอมใจในความสามารถพร้อมเนื้อเพลงโดนใจแม่ยกพ่อยกกันมาแล้วนะครับแอ้มชลธิชาเดินตามความฝันได้สำเร็จสำหรับสาวน้อยเสียงดีแอ้มชลธิชาที่เซ็นสัญญาเป็นศิลปินน้องใหม่ในค่ายแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อยหลังจากก่อนหน้านี้นะครับรักษาแชมป์ 21 สมัยในรายการดวลเพลงชิงทุนไว้ได้อย่างแข็งแกร่งด้วยความสามารถบวกน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอนะครับทำให้มีผลงานเพลงแรกอย่างคำสัญญาที่ชานุมานออกมาให้พ่อยกแม่ยกได้ฟังกันที่ตอนนี้กวาดยอดวิวไปกว่า 8 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทะยานสู่ 9 ล้านวิวล่าสุดแอ้มชลธิชานะครับก็ถือว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ป้ายแดงเต็มตัวและมีความสามารถเข้าตาครูสลาคุณวุฒิไปแบบเต็มๆจริงๆครับจึงได้พาเธอมาเป็นศิลปินในค่ายแกรมมี่โกลด์ด้วยเอกลักษณ์เสียงที่ไม่เหมือนใครแก้วเสียงที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นพรสวรรค์และพรแสวงของเธอมุ่งมั่นทำให้ครูสลาผลักดันเธอให้เติบโตก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของความสำเร็จพร้อมกันนี้ยังมีการเกริ่นเพิ่มเติมว่าแอ้มชลธิชาเนี่ยกำลังเตรียมผลงานเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันในเร็วๆนี้ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแอ้มชลธิชาอีกครั้งนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ